สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทำคลิปในช่วงเวลาสามทุ่ม เนื่องจากว่าในช่วงบ่ายๆนะคะ ลูกๆให้พาไปทำบุญที่วัดค่ะ ด้วยการไปกวาดลานวัดค่ะทำความสะอาดบริเวณวัดในชุมชนนะคะ แล้วก็ไปบริจาคน้ำดื่มให้กับสถานสงเคราะห์คนชรานะคะ ก็กลับมาถึงบ้านก็ช่วงสองทุ่มสามทุ่มค่ะ ทำให้วันนี้อาจจะถ่ายคลิปแบบว่าบรรยากาศน้องนกไม่มีเสียงเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของน้องนกนอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนกซันคอนัวหรือว่านกเลิฟเบิร์ดเสียงจะเงียบมากๆเลยนะคะ ก็จะมีเสียงนกบางตัวจุบจิบจุบจิบค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจกิกกี้นอกจากจะจับน้องนกเข้าคู่ กิกกี้ก็ต้องจับน้องนกที่ลงจากรังออกจากกรงแม่ที่กำลังมีไข่คอกใหม่ นี่คือแม่ของน้องไมโลนะคะ แม่ของน้องไมโลกำลังมีลูกคอกที่สามนะคะ ซึ่งกิกกี้จะจับน้องตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นน้องของน้องไมโล ตั้งชื่อว่าน้องโอวัลตินกับน้องช็อกโกแลตแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราได้มาแค่สองตัวนะคะ เดิมทีเนี่ยในคอกที่สองมีสามค่ะ แต่เนื่องจากว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสีฟ้านะคะ เราจับออกจากกรงไม่ทัน เพราะว่าน้องนกตัวนั้นไม่ยอมออกจากรังค่ะ ทำให้แม่เนี่ยนะคะ ต้องไล่จิกค่ะ แล้วก็ทำให้น้องนกของเราตายค่ะทุกคน น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ก็เราไม่คิดว่าแม่เขาจะดุขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของแม่เขากำลังออกไข่คอกที่สาม ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีน้องนกที่ลงจากรังนะคะ ก็อย่าชะล่าใจนะคะ ถ้าแม่นกกำลังออกไข่คอกใหม่เนี่ย เตรียมตัวเอาน้องนกที่โตแล้วนะคะ มาไว้กรงใหม่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้แม่นกไล่จิก ส่วนใหญ่พ่อนกจะไม่ค่อยจิกลูกนะคะส่วนใหญ่จะตามป้อนลูกที่ลงจากรัง แต่ตัวที่กี้สังเกตว่าจิกลูกก็คือแม่นก เพราะว่าแม่นกเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการออกไข่นะคะ แล้วก็ดูแลไข่คอกใหม่ ทำให้ไม่อยากให้น้องนกที่เป็นนกที่ออกจากรังหรือว่าลงรังแล้วเนี่ยเข้ามาในรังนะคะ ดังนั้นก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เราต้องควรระวังค่ะ กิกกี้ก็ไม่ทันระวัง เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ แต่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ ทำให้เราได้นกคอกที่สองนะคะ สองตัวค่ะ วันนี้กิกกี้ก็เลยต้องจับลูกนกมาไว้ในกรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีการจับนกที่เป็นแม่พันธุ์ค่ะ นี่คือนกแม่พันธุ์นะคะ กิกกี้จะจับ แยกใส่กรงนะคะ กรงที่หนึ่ง นะคะ นี่คือกรงที่หนึ่งที่เราจะจับนกที่โต พร้อมทำเป็นแม่พันธุ์นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือรังค่ะ ถ้าเราจะให้กรงนั้นเป็นกรงที่ผลิตลูกนกก็ต้องเตรียมรังให้กับน้องนกนะคะ และนี่ก็คือแม่นกตัวที่หนึ่งค่ะ สีเหลืองตาแดงนะคะ กิกกี้จะจับใส่กรงนี้นะคะ จับใส่กรงนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเอารังเข้าไปให้กับน้องนกค่ะ และจะจับพ่อนกหรือว่าพ่อพันธุ์เนี่ยเข้าไป ในกรงสองกรงนี้นะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะเลือกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กิกกี้ ขอเช็คความเรียบร้อยของแม่นกนะคะ ที่เราจับแยกใส่กรงนะคะ นี่คือแม่นกที่เราเลือกแล้วว่าจะให้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ นกสองตัวนี้นะคะ เป็นนกที่โตพร้อมทำแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ได้ค่ะ ส่วนกรงนี้นะคะกิกกี้แยกออกมาเนื่องจากว่าเป็นน้องนกที่เพิ่งลงจากรังแล้วก็มีอายุประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็จะต้องดูแลพิเศษ โดยเฉพาะช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องหาผ้ามาคลุมกรงนกเพื่อป้องกันไม่ให้ลมเนี่ยนะคะ หรือว่า ความหนาวนะคะทำให้น้องนกของเราไม่สบายได้นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถป้องกันดูแลน้องนก นะคะ มาดูกรงสองกรงนี้ดีกว่านะคะ กรงนี้นะคะ เราก็เตรียม กิกกี้ตั้งใจว่าที่แรกว่าจะวางไว้ตรงนี้แต่เนื่องจากว่า ไม่สามารถวางได้นะคะ มีเส้นลวดอีกเส้นหนึ่งสีฟ้าเนี่ยนะคะ กิกกี้ก็เลยต้องเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่คือกรงใหม่นะคะ กรงใหม่ที่เราแยกแม่นกออกมานะคะ กรงที่หนึ่ง กรงที่หนึ่งกิกกี้หมายตาพ่อนกตัวนี้ละค่ะ นี่คือพ่อนกที่เราจะเอาไปผสมพันธุ์ที่กิกกี้ต้องจับออกมาเนี่ย เพราะว่าแม่นกกำลัง กกไข่กำลังมีลูกคอกที่สามนะคะ ใช้มือซ้ายจับนกเนี่ยไม่ถนัดเลยค่ะทุกคน ดังนั้นอาจจะจับผิด ลักษณะการจับนะคะ กิกกี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่กิกกี้ไม่ได้จับแรงนะคะ ส่วนกรงนี้นะคะ กรงนี้เราเพิ่งจับเข้าคู่ ส่วนพ่อนกคู่นี้นะคะยัง ยังไม่มี การ ให้ลูกกับเรานะคะ ดังนั้นรอก่อนนะคะ กิกกี้ก็มาดูกรงนี้ เข้าใจว่าวันนี้นะคะ ที่สังเกตเนี่ยนะคะ พ่อนกตัวนี้พยายามแบบ พยายามตื้อนกตัวสีขาวนะคะ แต่ไม่สำเร็จค่ะ น้องนกตัวสีขาวก็จะพยายามหลบหลีกนะคะ ไม่ผสมพันธุ์ ดังนั้นกิกกี้ก็เลยจะเปลี่ยนนะคะ เอาน้องนกมาไว้กรงนี้ ดูสิคะทุกคน กิกกี้สลับด้านค่ะ ด้านเปิดเอาไว้อีกด้านหนึ่ง กิกกี้ใช้มือซ้ายนะคะ ยกมือขวาถือโทรศัพท์ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ชีวิตต้องสู้จริงๆเลยค่ะ และนี่ก็คือ การจัดน้องนกเข้ากรงนะคะ จับน้องนกเข้าคู่เพื่อให้มีลูกคอกต่อไปก็ต้องสังเกตนะคะ ว่าน้องนกของเราเนี่ย เกิดกรณีพิพาทกันหรือเปล่ากรณีที่จับเข้าคู่กันอาจจะทะเลาะกันไล่จิกกันถ้าแบบนั้นรีบเอาออกกันนะคะ ทุกคนอย่าใจเย็นนะคะ แต่ถ้าแบบนี้ น่าจะไม่มีปัญหาค่ะยักษ์นกคู่ตัวนี้ก็ถือว่าไวไฟมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกคู่ค่ะที่เราจับพรุ่งนี้จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ